Kuไปทะเลาะกันตอนไหนวะอะไรเงี้ยไม่งอนไม่งอนไม่งอนไม่มีเรื่องอะไรเลย
อะไรนะ
งงมากทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้ส่วนมากนะก็จะเป็นนางอะงุ้งงิงเรื่องแบบน้อยใจเมื่อสมัยแรกๆเลยปกติอะคืออะน้ำตาลขอโทษรักกันค่ะ
อ่าเดี๋ยว
อย่าให้ตีกันเลยเหลือกันอยู่แค่นี้
เออจีน่าค่ะขออีกเรื่องหนึ่งสำหรับน้ำตาลยังไงคะทะเลาะกันไหม
เออเห็นแล้วชีน้ำตาลกับเออชีอูมก็คือผู้จัดการส่งมาให้ดูแล้ววันที่สามกันใครสามยกมือขึ้น
งอนกันใช่ไหม
ใครค่ะใครสาม
อะไรนะ
งงมากทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้พวกเราเพิ่งจองตั๋วเดือนหน้ามีไปญี่ปุ่นด้วยกัน
ค่ะ
ก็เลยงงว่า Kuไปทะเลาะกันตอนไหนวะอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าช่วงหลังๆมาคือมันไปคนละสายเลยจริงๆ
พจกจะอยู่กับน้ำตาลเยอะกว่าใช่ไหม
พอจะก็จะอยู่กับคุณน้ำตาลแต่ว่าก็อยู่กับดิฉันด้วยอันนี้อะนี่อะเริ่มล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 ะคือเอ่อคำถามคืออ๋อเกาเหลากัน
เกาเหลากับน้ำตาลใช่ไหมงอนกันใช่ไหม
ไม่งอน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 ไม่มีเรื่องอะไรเลยตลกก็คือเหมือนจีน่าคิดว่ามันคงไม่ได้ทำคอนเทนต์ด้วยกันแล้วหลังๆมาน้ำตาลกันนะแต่มันทำคอนเทนต์ด้วยกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นปุ๊บน้ำตาลทักมาปุ๊บนี่ก็เลยบอกว่ามาเราทำคอนเทนต์กันสักแมตช์อะไรอย่างเงี้ยเออ
จะได้ลบข่าวว่าเราไม่ได้เกาเหลากับน้ำตาล
เออไม่ได้ทะเลาะไม่ได้ทะเลาะ
แล้วแล้วตั้งแต่เป็นเพื่อนกันมาเคยผิดใจกันไหมคะ
เป็นเพื่อนกันมาหรอ
ไม่เคยเพราะว่าพูดถึงวาเลนไทน์บ้าง
ไม่เคยอ่ะส่วนมากนะก็จะเป็นนางอ่ะงุ้งงิงเรื่องแบบน้อยใจเมื่อสมัยแรกๆเลยปกติอ่ะคืออ่ะน้ำตาลขอโทษช่วงนั้นชีอกหักชีอกหักแล้วเป็นช่วงแบบโควิดชีก็ไปไหนไม่ได้เพราะชีเป็นไอเราก็ออกนะเพราะเราไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยชีก็จะวิดีโอคอลมาทุกวันพอหลังโควิดเนี้ยก็ต่างคนต่างออกไปทำงานแล้วคือตอนนั้นจีน่าถ่ายละครประมาณสามเรื่องชีก็เกิดการเหวี่ยงเกิดขึ้นว่าทำไมถึงไม่โทรหาเลยนี่ก็เลยพูดไปแบบว่าด้วยความเหนื่อยโทรสิมึงก็โทรสิอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นเป็นอารมณ์อันนี้ก็เป็นกันเลยไงเออก็โทรมาสิอะไรอย่างเงี้ยนางก็เลยเหมือนแบบอุ๊ยทำไมพูดอย่างงี้กับเพื่อนไปบอกผู้จัดการอีกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ซึ่งนานแล้วเรื่องนี้ก็พูด
แต่จริงไม่มีอะไร
พูดประมาณสิบรายการแล้วเรื่องเนี้ย
แต่จริงไม่มีอะไร
ไม่มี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 
รักกันดีเหมือนเดิม
รักกันค่ะ
อ่าเดี๋ยวแต่
อย่าให้ตีกันเลยเหลือกันอยู่แค่นี้
แต่เดี๋ยวมีคอนเทนต์มาให้ดูให้เสิร์ฟ
เดี๋ยวเสิร์ฟไอไอคอนเทนต์น่ะไม่รู้จะลงเอยไหมเพราะว่าจะทำเป็นสองการประกวดซึ่งมันยิ่งใหญ่นิดนึงแต่เดี๋ยวได้เสิร์ฟกันแน่นอนก็คือช่วงวาเลนไทน์ละกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปญี่ปุ่นด้วยกัน
ก็คือสามสาวนี้เนี่ย
นัดไม่ได้ไปจะมีพี่แบงค์พี่แบงค์เดอะเฟสมีจีน่าแล้วก็มีน้ำตาล แล้วก็มีเพื่อนที่อยู่ข้างนอก ใช่
แต่ตอนนี้คือเลิกเป็นเพื่อนกันไม่ได้แล้ว เพราะว่ากุมความลับกันเยอะป่ะคะ
เอาจริงๆนะ อย่าให้หาทะเลาะกันเลย เพราะว่าต่างคนต่างกุมความลับกัน ถ้าวันนี้อยู่ๆน้ำตาลโพสต์ว่าเลิกคบจีน่าแล้ว นี่ไม่อยู่ตรงนี้ฉันพูดเลยนะ ความลับทั้งหมดที่มีเออ
น้ำตาล cheer up ระหว่างเรากับแน็กไหมคะ
น้ำตาลมันมันน่านะ เพราะว่าวันก่อนนะมันไลฟ์อยู่ นี่ยังงงเลยไลฟ์คู่กับน้ำตาลจะมาดราม่าอะไร ไลฟ์คู่กับน้ำตาล น้ำตาลแต่งหน้าอยู่ แล้วมี เอฟ ซี จากฝั่งเนี้ย ไปพูดในห้องน้ำตาลว่า แม่พูดซิยังไงกับชาล
อ่า
ี น้ำตาลมันก็เลยเอาไงเสิร์ฟใหญ่เลย
เออ
เจอนั่นแหละ ซึ่งมันไม่มีอะไรหรอกนางก็
แสดงว่าเพื่อนก็กุมความลับเยอะอยู่
เออ
<laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
โอเคอ่ะถ่ายภาพนิ่งจีน่าหน่อย
เอ อดีค่ะ เนี่ยเราเราอ่านคอมเมนต์ไปด้วยใช่ไหมเลยค่ะ
ซอสวยมากซอส
อุ้ยขอบคุณ
เขาเรียกซอสแล้วนะเดี๋ยวนี้นะไม่เรียก
เออ ไปไหนเนี่ย เรียกซอไอล่าสุดไปวอร์มอัพ
เออ
บอกว่าจัดไปซอ
เชียงใหม่
ไปเชียงใหม่ใช่ป่ะที่วอร์มอัพ นักร้องอ่ะตะโกนออกไมค์
สวัสดีซอ
ซอคะสวัสดีค่ะ ชาลีไม่มาด้วยเหรอ
เออเห็นไหมบอกแล้ว
จะบ้า
ซอจีน่าลูกพี่ชาลี เอ๊ะคอมเมนต์กัน
เอาเดี๋ยวภาพนิ่งขอภาพนิ่งหน่อยภาพนิ่งหน่อย
คอมเมนต์กัน
สวยปะเนี่ย
ชิดๆนี่เลยไฟมันตก
สวัสดีปีใหม่แฟนๆ TOP DARA นะคะ ปีหน้าปี สองพันยี่สิบห้า ขอให้ทุกคนเจอสิ่งดีๆนะคะ สิ่งที่สามารถนำทางให้ทุกคนไปอยู่ในที่ที่ดีๆขึ้นนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel Top Dara และแฟนเพจ Facebook Top Dara ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ